BMW แปด ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการยกระดับนิยามของคำว่าคูเป้หรูสปอร์ตอย่างแท้จริง ภายใต้การออกแบบที่เน้นความโฉบเฉี่ยว ปราดเปรียวและสง่างามทุกมุมมองเส้นสายของตัวรถที่สะท้อนแสงอย่างมีมิติ ไฟหน้าเลดที่ดีไซน์เรียวเฉียบและกระจังหน้าทรงไตคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ ยิ่งตอกย้ำความเป็น BMW ที่ทุกสายตาต้องจับจ้องเมื่อวิ่งบนท้องถนน ตัวถังแบบ low slung และช่วงท้ายที่ลาดลงมาพร้อมดีไซน์ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ของรถยนต์หรูที่สร้างมาเพื่อคนที่รักความแตกต่าง ภายใต้ฝากระโปรงของ BMW แปด ไอ ซ่อนพละกำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร TwinPower Turbo ที่ให้กำลังมากกว่า สามร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองทันใจในทุกจังหวะขององค์การขับขี่ ระบบเกียร์อัตโนมัติ Steptronic แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างเนียนนุ่มและแม่นยำ ทำให้ทุกการเร่งแซงหรือเข้าโค้งเป็นไปอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศและสภาพถนน ช่วยให้การควบคุมเป็นธรรมชาติมากขึ้นและขับสนุกขึ้นในทุกการเดินทาง ภายในห้องโดยสารของ แปด ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นผลงานศิลปะที่ถูกหลอมรวมกับเทคโนโลยีระดับสูง การตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้แทบทุกส่วน คอนโซลกลางที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ iDrive รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองการสั่งงานด้วยเสียง ทัชแพดหรือปุ่มหมุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีระบบ Head-Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญไว้ในระดับสายตา โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย นอกจากนี้ BMW ยังให้ความสำคัญกับความบันเทิงในรถอย่างจริงจัง ระบบเสียงจาก Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound สร้างประสบการณ์ฟังเพลงระดับโรงภาพยนตร์ เบาะนั่งแบบ Comfort Seat ที่มีระบบระบายอากาศและนวดในตัว ทำให้ทุกการเดินทางไม่ว่าจะไกลแค่ไหนยังคงเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและสุนทรี ทางด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า BMW แปด ไอ ก็ไม่น้อยหน้าใครเพราะมาพร้อมระบบช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนรถในจุดบอด ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถควบคุมพวงมาลัยและเบรกให้คุณอย่างแม่นยำ รถรุ่นนี้ยังมีฟังก์ชัน Parking Assistant Plus ที่สามารถจดจำเส้นทางการถอยและจอดให้รถกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมได้ โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัยเลย BMW แปด ไอ สองพันยี่สิบห้า ยังมอบทางเลือกด้านเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างสมบูรณ์แบบผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงแอป BMW Connected ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถหรือควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้จากระยะไกล การออกแบบของ แปด ไอ ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่ยังคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งด้านการประหยัดพลังงานและการทรงตัวในความเร็วสูง ตัวถังที่ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลม พื้นรถที่เรียบและช่องระบายอากาศที่ชาญฉลาดทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวล แต่ทรงพลังและมั่นใจยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ BMW 8i ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถยนต์ที่ไม่เพียงตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการสมรรถนะเหนือระดับ แต่ยังเหมาะสำหรับคนที่มองหาความหรูหรา ความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ล้ำยุคในรถยนต์คันเดียว เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับได้อย่างชัดเจนและเหนือชั้น หากคุณชอบเนื้อหารีวิวที่ละเอียด ครบทุกแง่มุมแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Top Car Brands ที วี ของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกของรถยนต์ระดับพรีเมียม เราจะนำเสนอรถใหม่ทุกรุ่นทุกแบรนด์ในสไตล์ภาษาไทย เพื่อให้คุณได้ข้อมูลก่อนตัดสินใจอย่างมั่นใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป